สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเซลกุ๊กไก่นะคะ ISUZU นะคะซอแสงมงคลสาขาโรจนะนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรา พามาชม นะคะรถในโชว์รูมกันนะคะ แล้วก็พร้อมโปรโมชั่นนะคะ สวัสดีลูกค้านะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่โชว์รูมนะคะ โชว์รูมเราอยู่ที่อยุธยานะคะ แต่ว่าเรารับจองทั่วประเทศเลยนะคะ เรารับจองทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะสามารถออกรถที่เราได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถที่เราได้เช่นกันนะคะ ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ แล้วก็ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรานี่นะคะ ดูรถบนโชว์รูมกันนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 คันนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นตัวยกสูงนะคะ ตัว Highlander LDA นะคะ ตัวยกสูงรุ่นนี้นะคะ เป็นโปรล้อเดิมนะคะ เราจัดโปรนะคะ ถ้าลูกค้านะคะรับรถนะคะ เป็นโปรล้อเดิมนะคะ รุ่นนี้นะคะ รับรถอยู่ที่ 25,000 นะคะ รับรถ 25,000 นะคะ ส่ง 9,990 บาทนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีหน้าจอนะคะ เป็นจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกล้องมองหลังนะคะ รุ่นนี้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารที่ใช้นะคะ มีสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ สำเนาบัตรประชาชนนะคะ สลิปเงินเดือนนะคะ ย้อนหลัง 3-6 เดือนนะคะ สลิปเงินเดือนหรือว่าใบรับรองเงินเดือนนะคะ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีกล้องมองหลังนะคะ มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจก็สามารถทักมาในข้อความเพจได้นะคะ นี้เดี๋ยวเราให้ชม ภายในนะคะ นี้เป็นภายในของรุ่น Highlander LDA นะคะ ตัวแคปยกสูงนะคะ หน้าจอ 7 นิ้วนะคะ ต่อไปนะคะอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่จอดอยู่ข้างๆกันตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัว 4 ประตูนะคะ รุ่น 4 ประตูนะคะ 4 ประตูของตัวS นะคะ Cab 4S นะคะ รุ่นนี้ราคา 686,000 บาทนะคะ เรามีโปรนะคะ เรามีโปรแต่งให้แบบนี้เลยนะคะ โปรล้อแต่งให้แบบนี้เลยนะคะ พร้อมโหลดนะคะ รับรถอยู่ที่ 39,000 ส่ง 9,400 นะคะ รับรถอยู่ที่ 39,000 ส่ง 9,400 ค่ะ นะคะ รุ่นนี้นะคะก็ช่วงเดือนตุลาก็จะมีเกียร์ออโต้เข้ามาแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยเดือนตุลารับรถได้เลยนะคะ ส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็น เกียร์ธรรมดานะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เอกสารนะคะสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ สลิปเงินเดือนนะคะ หรือว่าใบรับรองเงินเดือนนะคะ รุ่นนี้ส่งอยู่ที่ 9,000 นะคะ ประมาณ 9,400 นะคะ ประมาณ 9,400 บาทนะคะ รับรถอยู่ที่ 39,000 นะคะ เดี๋ยวเราพาชมภายในของรุ่น 4 ประตูนะคะ 4 ประตู S กันนะคะ เอาไม่ไปเหรอ นี่ก็จะเป็นภายในนะคะ ภายในของรุ่น 4 ประตูนะคะ 4 ประตู S นะคะ รับรถอยู่ที่ 39,000 นะคะ สนใจรุ่นไหนสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ เรามีโปรล้อแต่งนะคะ หรือว่าโปรล้อเดิมนะคะ ลูกค้าสนใจโปรไหนก็ทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูรุ่นยกสูงกันบ้างนะคะเรามาดูรุ่นยกสูงกันบ้างนะคะรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นตัว4ประตู Z นะคะรุ่นนี้เป็น4ประตู Z นะคะ รุ่นนี้รับรถอยู่ที่ 35,000 นะคะรับรถอยู่ที่ 35,000 ส่ง 12,200 บาทนะคะ4ประตูนะคะ4ประตู Z ยกสูงนะคะรุ่นนี้มีเบาะหนังให้แล้วนะคะแล้วก็มีจอนะคะหน้าจอสัมผัสขนาด7นิ้วนะคะรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจเป็นรุ่น4ประตูยกสูงก็แนะนำรุ่นนี้ได้เลยนะคะรุ่นนี้รับรถที่ 35,000 นะคะรับรถ 35,000 นะคะส่ง 12,200 นะคะ เราแต่งให้ครบเลยนะคะฟิล์มกระบะ liner นะคะ ล็อกเทคกันศาสตร์นะคะเติมน้ำมันให้อีก 1,200 บาทนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะออกกับเราได้ทุกจังหวัดนะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะคะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาชมนะคะเดี๋ยวเราพาชมภายในนะคะของ4ประตูนะคะ4ประตู Z ยกสูงนะคะรุ่นนี้นะคะ เอกสารที่ใช้นะคะมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนะคะ statement ย้อนหลัง6เดือนนะคะ สลิปเงินเดือนนะคะหรือว่าใบรับรองเงินเดือนนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นภายในของรุ่น4ประตู Z ยกสูงนะคะรับรถอยู่ที่ 35,000 นะคะ ถ้าลูกค้ามีครอบครัว ISUZU ลดอีก 5,000 บาทค่ะ ด้านหลังตรงห้องโดยสารก็กว้างนะคะกว้างขวางมากนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราพาชมอีกรุ่นหนึ่งนะคะเป็นรุ่นเริ่มต้นของตัว4ประตูยกสูงนะคะรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น LDA นะคะ4ประตู LDA นะคะรุ่นนี้นะคะ4ประตู LDA รุ่นนี้รับรถอยู่ที่นะคะถ้าเป็นโปรล้อเดิมนะคะรับรถอยู่ที่ 29,000 นะคะรับรถ 29,000 ส่ง 11,400 นะคะรุ่นนี้นะคะ นะคะรุ่นนี้นะคะ4ประตูยกสูงนะคะรุ่น LDA นะคะ เดี๋ยวเราพาชมภายในกันบ้างนะคะภายในของรุ่น4ประตูนะคะ4ประตูยกสูง LDA นะคะ สวยไม่แพ้กันเลยนะคะรุ่นนี้ก็ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะลูกค้าเริ่มต้นของตัว4ประตูยกสูงนะคะรับรถอยู่ที่ 29,000 นะคะเป็นโปรล้อเดิมนะคะรับรถ 29,000 ส่ง 11,400 นะคะ ลูกค้าสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ข้างล่างน่าจะเป็นตัว V-Cross 4ประตู คนนี้เป็นพนักงานขับรถนะคะที่โชว์รูม รุ่นนี้นะคะก็โหสวยมากนะคะรุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว V-Cross นะคะนี่ V-Cross นะคะ V-Cross V-Cross 4ประตูสีดำนะคะรุ่นนี้สวยมากเลย นะคะลูกค้าก็กำลังจะรับรถนะคะ นี่ก็ลูกค้ากำลังจะรับรถ มองเห็นกันไหมเอ่ยจะย้อนแสงนิดนึง รุ่นนี้ก็จะเป็นZP นะคะ ZP รุ่นนี้จะเป็น V-Cross นะคะ จะเป็น V-Cross ในรุ่น ZP นะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคา1,089,000 บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะ สวยมากนะคะ
กดแล้วล็อก
นี้จะเป็น V-Cross นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ รุ่นนี้เป็น 4x4 นะคะ 4 wheel นะคะ ลูกค้ากำลังรับรถ
แจ้งกับเราเรื่อง กด
นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ โชว์รูมเรานะคะ จะอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ ลูกค้าก็สามารถมาออกรถที่เราได้นะคะ ออกได้ทุกที่นะคะ ออกได้ทุกที่ได้ทุกจังหวัดนะคะ ได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ อยากจะสอบถามนะคะว่าใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าก็สอบถามกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมอีกรุ่นนึงนะคะ เป็นตัว 4 ประตู S นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เมื่อสักครู่นี้บนโชว์รูมก็ จะเป็น สีขาวนะคะ รุ่นนี้เดี๋ยวเราพาไปดูไกลๆตรงนี้นะคะ ก็ รับรถ 39,000 เช่นกันส่ง 9,500 นะคะ รุ่นนี้รับรถ 39,000 เช่นกันนะคะ เราแต่งให้เลยนะคะ โปรล้อแต่งนะคะ พร้อมแต่งพร้อมโหลดให้เลยนะคะ ฟิล์มกระบะไลเนอร์ล็อกเทคกันศาสตร์นะคะ เติมน้ำมันให้นะคะ ล้อแต่ง TE37 นี่นะคะ เราแต่งให้แบบนี้เลยนะคะ รับรถอยู่ที่ 39,000 ค่ะ นะคะ ลูกค้ารายได้อยู่ที่ประมาณ 20,000 นะคะ ก็ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ถ้ารายได้ไม่ถึง 20,000 นะคะ ก็กู้ร่วมนะคะ กู้ร่วมได้นะคะ สามีภรรยาได้นะคะ พ่อแม่ได้นะคะ พี่น้องได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่ามาออกรถไกลๆอยุธยานะคะ ลูกค้าต้องมาเช็คระยะไกลๆหรือเปล่านะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คระยะนะคะ หรือว่าเอารถเข้าศูนย์ หรือว่าเอารถเข้าศูนย์ที่ใกล้ๆบ้านได้เลยนะคะ สวัสดีลูกค้านะคะที่เข้ามาชมใหม่นะคะ โชว์รูมเรานะคะจะอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ อยู่เส้นโรจนะนะคะ แต่เรารับจองทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถกับเราได้ทุกที่ทุกจังหวัดนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เซ็นให้นะคะ โชว์รูมเรานี่นะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับแมคโครเลยนะคะ อยู่แมคโครอยู่ถนนโรจนะนะคะ นะคะลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะคะสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะโปรนั้นๆนะคะเรามีโปรล้อเดิมนะคะแล้วก็มี โปรล้อแต่งนะคะเราแต่งให้พร้อมโหลดเลยนะคะเรามี โปรขับฟรี90วันเราก็ยังมีอยู่นะคะโปรขับฟรี90วันเราก็ยังมีแล้วก็ โปรล้อแต่งเราแต่งให้ครบนะคะล้อ TE 37นะคะแต่งให้ครบเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะแล้วแต่ เอกสารนะคะเอกสารที่ใช้ในการออกรถนะคะแล้วก็ ถ้า ทำอาชีพรับเหมานะคะเราก็จะมีเอกสารพวกสัญญาจ้างนะคะสัญญาว่าจ้างงานต่างๆนะคะนะตอนนั้นนะคะว่าลูกค้ามี จ้างงานตรงไหนนะคะ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะว่า เอกสารแต่ละอาชีพนะคะของตัวเองอ่ะ ต้องใช้อะไรบ้างนะคะทักมาได้เลยนะคะหรือว่าจะโทร
อาจจะ
064-095-3656 นะคะทักกันมาได้เลย
นี่จะเป็นด้านหลัง
นะคะ
ไฟท้ายแบบ LED แล้วก็จะมีกล้องมองท้าย นี้ สวัสดีพี่เก๋ครับไปเล่นเกมนะครับพี่เก๋ ถ่าย
นะคะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวขอจบการไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะก็โทรมาได้เลยนะคะ 064-095-3656 นะคะหรือว่าทักมาในข้อความเพจเซลล์กุ๊กไก่ได้นะคะโอเคเดี๋ยววันนี้นะขอจบการไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ